ป๋าครับป๋าแนะนำร้าน Robux ที่ราคาถูกๆนะครับ นี่มึงอยากจะรู้จริงๆเหรอถ้ามึงอยากจะรู้เดี๋ยวกูบอกให้เฮ้ยไอ้บิวมึงบอกมันดิ นี่เลยครับผมร้านมารุช็อปมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกมากมีพรีเมียมเนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะและนอกจากนั้นก็ยังมีบริการรับฟาร์มเวล Blox Fruits อีกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีรับทำหมัด วี สอง ไม่ว่าจะเป็นหมัดซุปหมัดเงือกหมัดสายฟ้าขาดำหรือว่าหมัดมังกรแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีขายรหัสไก่ตันแล้วก็มีให้เลือกซื้อแบบมากมายเลยทีเดียวนะครับอยากได้สเปคไหนก็สามารถเลือกได้ครบจบในที่เดียวที่มารุช็อปลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนและในวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับทีมไหนพูดในใจดิพูดในใจได้ทุกคนฟิวชั่นนั่นเองนะครับทุกคนนี่เรารวมตัวละครที่สามารถทำการฟิวชั่นกันได้แล้วก็เป็นตัวละครที่ฟิวชั่นในอนิเมะด้วยนะครับทุกคนซึ่งตัวละครในวันนี้นะครับตัวละครตัวแรกเนี่ยที่เราเอามานั่นก็คือโกจิต้านั่นเองนะครับทุกคนนี่ครับโกจิต้าก่อนเลยซึ่งโกจิต้าเนี่ยนะครับจะเกิดจากการใช้ท่าในการฟิวชั่นนะครับทุกคนก็คือเป็นท่าที่แบบฟิวชั่นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือโกเทนคูสนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งโกเทนคูสนะครับผมก็จะเป็นการรวมร่างระหว่างโกเทนกับทังนะครับผมแล้วก็ใช้ท่าเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือใช้ท่าฟิวชั่นนั่นเองนะครับทุกคนเออแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้นั่นก็คืออุบุนั่นเองนะครับทุกคนในส่วนของอุบุตัวนี้นะครับก็จะเป็นการรวมร่างกับจอมมารบูนะครับทุกคนซึ่งเราจะเห็นได้ในตอนที่อุบุเนี่ยสู้กับโกคูที่ถูกปีศาจครอบครองร่างอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็โดนโกคูเนี่ยแยกร่างออกมานะครับบูอ้วนก็เลยหลุดออกมาจากร่างของอุบุนะครับอันนี้ก็จะเป็นร่างหกดาวนะครับทุกคนน่าจะเป็นใช้ท่าฟิวชั่นเหมือนกันนะเพราะว่ามันใส่เสื้อคล้ายๆกันนะครับทุกคนอันนี้ผมก็เดาเอานะฮะทุกคนแล้วก็ตัวละครตัวสุดท้ายครับที่เราเห็นมาสองตัวแบบนี้นะครับนั่นก็คือผมเอาเบจิต้ามานะครับแล้วก็เอาโกคูมานะครับทุกคนซึ่งเบจิต้ากับโกคูนะครับจะทำการรวมร่างกันเมื่อใส่ต่างหูหรือว่าตุ้มหูนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งไอ้ของชิ้นนี้เรียกเป็นทางการผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะครับแต่เมื่อทั้งสองคนนี้นะครับผมใส่ตุ้มหูนะครับก็จะกลายร่างเป็นเบจิโต้นั่นเองนะครับทุกคนเออก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งเออทุกคนกลับมาแล้วกลับมาที่เซิร์ฟรวมซะด้วยนะโอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับจริงๆเนี่ยทีมเนี้ยมันเริ่มมาโกงตรงที่เบจิต้ามันมีหกดาวแล้วก็มีโกคูบลูนี่แหละทุกคนตัวรวมร่างเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่พอไอ้เบจิต้าเจ็ดดาวได้วางลงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็โกคูบลูวางลงอะไรประมาณนี้แม่งโคตรโหดเลยนะทีนี้บอกเลยนะครับโคตรอลังแน่นอนนะสำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าเดากันมาแล้วกันนะครับว่าจะไปได้กี่ wave ซึ่งผมขอเดาไว้ว่าสักแป ดสิบหกนะครับแปดสิบหกต้องมีเพราะว่าเราสามารถวางเบจิต้าได้อีกนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในด่านนะใครทายยังไงก็พิมพ์เข้ามาแล้วกันแล้วมาดูว่าใครจะถูกไปกันอ่าฮะอยากมีตัวเจ็ดดาวครบแบบพี่บิวต้องทำไงครับพี่โอ้โห Stardust ก็หมดพี่เพชรม่วงหมดทำไงดีนี่ครับตอนนี้ทุกคน All Star มีระบบ เอ เอฟ เค Stardust แล้วนะครับทุกคนร้าน Bew Pakorn ก็เปิดรับ เอ เอฟ เค แล้วนะครับห้าสิบบาทหนึ่งวันนะครับผมถ้าพี่คำนวณตอนนี้นะครับก็จะได้ Stardust อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม Stardust นะครับโคตรคุ้มเลยถ้าเข้ามาจ้างได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับแฟนเพจ Bew Pakorn ทักมาได้เลยครับโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็แน่นอนครับสปีดวากอนก็ต้องลงมาก่อนเพื่อนเลยนะฮะแล้วก็ตัวละครตัวแรกนะครับที่เราจะเอามาวางนะครับผมว่าอาจจะเป็นอุบุเชื่ออุบุแม่งโคตรเท่เลยครับทุกคนก็คือมีพลังแบบนี่ครับฟึบ ฟึบโอ้โหมันดูแบบมีพลังแข็งแกร่งมากนะฮะทุกคนโอเคก่อนอื่นเนี่ยเราก็อัพตังกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเราค่อยมาวางอุบงอุบุหรืออุเบอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับว่ากันไปโอเคครับตอนนี้ตังเรามานิดนึงนะครับผมก็จะวางอุบุก่อนเลยผมไม่อยากให้ตัวละครพวกนี้มันเข้าบ้านนะครับทุกคนเราก็วางอุบุลงไปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ให้อุบุเนี่ยมาจัดการข้างหน้านะครับผมเอ้ยมาจัดการเป็นตัวแรกนะครับราคามันถูกที่สุดไงนะฮะนี่โอ้โหเดี๋ยวนะ skill ของอุบุแม่งเท่ขนาดนี้เลยวะอันนี้คือขนาด skill แรกนะเว้ยทุกคนเชี่ยโคตรอลังการครับแล้วผมก็เพิ่งเคยดูอุบุนะเพิ่งเคยมาดู skill อุบุแบบจริงจังนะครับทุกคนแล้วก็เพิ่งเคยเล่นด้วยแหละเออผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าความสามารถของอุบุเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันซึ่งผมเชื่อว่าน้องๆน่าจะรู้กันแล้วแหละแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินนะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็คงไม่มีใครใช้อุบุหรอกนะครับทุกคนนะในตอนนี้ก็ตีทุกๆห้าวินะครับผมแล้วก็ damage พันเจ็ดร้อยเนี่ยโอ้โหสบายนะรับมือได้สบายแน่นอนอยู่แล้วเราก็อัพตรงอัพตังกันไปก่อนนะครับทุกคนตอนนี้แต่ว่าตัว powerful เริ่มมานะครับทุกคนผมอาจจะต้องอัพตังนะครับผมอัพหนึ่งขั้นเพื่อจัดการตัว powerful นะครับทุกคนตอนนี้ก็คือมันตีไม่ได้นะครับนี่อัพขึ้นไปเพื่อตี powerful เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยอุบุไว้ต่อไปนะครับทุกคนโอ้โหผมไม่อยากเห็น skill ของอุบุเลยวะเพราะว่ามันอลังการเกินไปครับทุกคนมันค่อนข้างที่จะลายตาเกินไปนะครับในช่วงแรกของเราแต่ว่าตอนนี้นะครับทุกคนอุบุเนี่ยขนาดอยู่ที่ wave สิบเอ็ดแล้วนะครับก็ยังสามารถจัดการบอลได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับยังไม่ได้แบบว่าให้ใครไปช่วยเลยนะครับทุกคนตอนนี้เออผมก็แปลกใจว่ามันอยู่ได้ไงวะนะปกติคือมันต้องมีแบบใครหลุดไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสำหรับอุบุเนี่ยก็ไม่คือคือไม่มีใครหลุดไปจากเขาได้เลยนะฮะก็ถือว่าเจ๋งเลยนะครับแบบนี้ก็ดีเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์วางตัวอื่นแต่ว่าเอาจริงก็ควรจะต้องวางแล้ววะวางโกคูช่วยหน่อยวางท่านอาจารย์ช่วยหน่อยละกันนะฮะอาจารย์มาช่วยสิทธิ์หน่อยนะตอนนี้อุบุมันเออผมไม่อยากเห็นเอฟเฟกต์มันเพราะว่าเอฟเฟกต์มันอลังการเกินไปเนี่ยนี่ครับหลังจากนี้เราก็วางท่านอาจารย์มาช่วยนะครับทุกคนโอเคแล้วครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็มาที่ wave สิบเก้าซึ่งเป็น wave ตามนัดที่เราจะอัพตังค์เสร็จนะฮะทุกคนเราก็จะมาดู skill ของตัวละครต่างๆนะครับแล้วก็มาดูวิธีการฟิวชั่นของแต่ละตัวนะครับทุกคนเออแล้วก็ในตอนนี้นะฮะผมเออผมจะวางใครก่อนแล้วก็ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่า ถ้าผมวางเบจิต้าลงไปเนี่ยมันจะกลายเป็นโกจิต้าหรือเบจิโต้ก่อนนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นตัวไหนก่อนนะทุกคนเดี๋ยวนะมาถึงตรงนี้ทุกคนลองคอมเมนต์กันหน่อยสิครับว่าถ้าผมวางเบจิต้าลงไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเบจิโต้เอ้ยมันจะกลายเป็นโกจิต้าตัวนี้นะครับหรือว่าเบจิโต้ก่อนนะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับว่ามันจะเป็นใครนะฮะเอ้ยเบจิโต้มันยังไม่มีในนี้นี่หว่าเออแต่ว่าคอมเมนต์มาแล้วกันแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนทั้งสองตัวนะครับผมจะขอวางเออวางจริงๆเราต้องวางเบจิต้าก่อนนะเว้ยเราต้องวางเบจิต้าก่อนแล้วก็เราจะได้เอาเบจิโต้มาไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับทุกคนนี่ไม่เบจิโต้ก็โกจิต้าแหละอะมาดูกันป้าบเขาให้เอ้ามันไปรวมร่างกันตรงนั้นเฉยครับมันมารวมร่างอยู่ที่เอ่อตัวละครตัวแรกที่เราวางลงนะครับนั่นก็คือโกคูนั่นเองนะฮะเอ้ยเบจิต้านั่นเองนะครับผมนี่ครับสรุปก็คือมันเป็นเบจิโต้ก่อนนะครับทุกคนก่อนที่จะเป็นโกจิต้านะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเอ่อดู skill เบจิโต้ไปเลยแล้วกันนะครับไหนๆแม่งก็มาแล้วนะเราก็จะอัพขั้นตอนขึ้นไปเรื่อยๆนี่ครับ skill แรกก็จะเป็นอ่า skill แบบโยนพลังเล็กๆน้อยๆสกิดสกิดนะครับแล้วก็ skill ใหม่นี่แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วนะครับผมนี่แล้วก็โอ้โห น่าจะเป็นท่าหลักๆเลยเสียบป้าบนะครับผมนี่ skill นี้น่าจะใช้กับจอมมารบูนะครับผมอันนี้ผมน่าจะจำไม่ผิดนะเพราะว่าไอ้รวมร่างมันรวมร่างมาสู้กับจอมมารบูนะครับแล้วก็อัพขั้นต่อไปนะครับถ้าโอ้โหขั้นต่อไปคือเป็นล้านเลยพี่แต่เป็นล้านเนี่ยวงมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคนวงตอนนี้อยู่ที่ร้อยสามอย่างนั้นเลยงั้นผมจะเอามาไว้ตรงนี้ละกันเอาเดี๋ยวนะอ่ะเอาเบจิต้ามาวางไว้ตรงนี้ก่อนนี่ครับแล้วก็ปึ๊บรวมร่างครับผมนี่รวมร่างเป็นเบจิโต้นะครับผมขอรวมร่างอีกครั้งหนึ่งครับทุกคนขอแบบดูการรวมร่างของพี่กันหน่อยสินี่ครับปึ๊บรวมร่างป้าบเข้าให้โอ้โหโคตรเท่ครับนี่กลายเป็นเบจิโต้นะครับทุกคนเอาแค่แบบดู insert เฉยๆนะครับเมื่อกี้อ่ะเราก็จะมาวางตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพก่อนดีกว่านะครับเราอัพเบจิโต้เป็นขั้นสุดท้ายเลยละกันนะครับทุกคนโอ้โหตอนนี้ดูดิดูวงแม่งโคตรใหญ่นะครับผมแล้วก็วางตรงนี้ไปเลยน่าจะโอเคแล้วก็ไหนดู skill หน่อยสิเบจิโต้ damage สองล้านครับทุกคนในเชื่อโคตรเอานี่ skill ก็จะโอ้โห skill นี้แม่งจำได้เลยเล่นในเกม เพย์ ทู นี่ครับเล่นใน เพย์ ทู เลย skill นี้โอ้โหโคตรเท่ใช้มือเดียวนะครับผมยิงพลังออกไปนะแต่ว่าเป็นพลังที่แบบว่าแรงมากนะฮะทุกคนแล้วก็จะระเบิดอยู่ฝั่งนู้นนะครับโคตรอลังการแล้วก็เราน่าจะต้องวางจนหมดเลยนะทุกคนวางเบจิโต้จนครบก่อนนะครับมันถึงจะกลายเป็นโกจิต้าให้เรานะนะครับผมอ่ะเราก็จะป้าบเขาให้นี่เบจิโต้ตัวที่สองครับรวมร่างกันไปเรื่อยๆครับทุกคนตอนนี้เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะวางโกจิต้าแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะวางรัวๆเลยแล้วกันนะครับนี่เอาเบจิต้ามาไว้ตรงนี้ก่อนนะในส่วนของเบ จิต้าเจ็ดดาวนะครับนี่เลย วางไว้ เมื่อเบจิต้าวางครบนะครับผมเราก็จะวางโกคูนี่ครับมันก็จะรวมร่างกันไปเรื่อยๆครับปาบนะครับผมครบแปดตัวเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของเบจิโต้แล้วก็โกจิต้านะครับผมว่ามันน่าจะมาตามตัวแรกเหมือนกันปะวะไม่รู้สิเพราะว่าเอ้ยแต่ว่าโกจิต้ามันอยู่ข้างบนนะทุกคนโกจิต้ามันเป็นตัวแอร์นะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู skill ตรงนี้ก่อนละกันครับนี่เรามาวางไว้ตรงนี้เพื่อดู skill นะฮะแล้วก็วางลงไปเอ้าอ๋อ ลืมโกจิต้ามันต้องวางแบบนี้ครับทุกคนก็คือวางสองตัวไปก่อนนะครับแล้วก็เรียกมันออกมานะครับผมแล้วก็มันจะมาทำการฟิวชั่นกันตรงนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ฉากเมื่อกี้มันเป็นฉากสำคัญเว้ยเฮ้ยเราต้องดูนะฉากการฟิวชั่นน่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเออเอาโกเทนคูดไหมโกเทนคูดมาจัดการตรงนี้ก่อนลูกมึงมายืนจัดการตรงนี้ให้พ่อก่อนลูกเดี๋ยวพ่อจะขอทำการแบบฟิวชั่นก่อนลูกเออเอา insert fusion ทั้งหน่อยนึงนะครับทุกคนแล้วก็นี่เดี๋ยวเอาโกคูไว้ไว้นู่นเบจิต้าไว้นู่นนะครับผมแล้วก็นี่ครับ <coughs> เอาโกจิต้ามารวมร่างกันนะครับทุกคนเราจะทำการฟิวชั่นนี่เรียบร้อยนะครับผมฟิวชั่นกันออกมาเป็นโกจิต้าเรียบร้อยนะครับทุกคนเชี่ยโคตรเท่เลยครับเพ่แต่เสียดายอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับไอ้เบจิต้ามัน bug ครับทุกคนมัน bug ก็คือโดนเอาชุดออกหมดเลยนะฮะก็เลยแบบอดเท่ไปเลยนะครับเบจิต้าโอเคไหนๆเออโกจิต้ามาแล้วเราก็จะทำการ up skill ขึ้นไปโอ้โหแม่งเบจิโต้แม่งโอ้โห skill แม่งอลังจัด นี่ครับ up skill ขึ้นไปเลยเมื่อกี้ก็คือเราเห็นแล้วว่ามันเป็น skill เออพลังขึ้นเต่านะครับทุกคนเราก็จะ up มันขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ไหนขอดูพลังขึ้นเต่าของมันอีกขอดูหน่อยสิก่อนที่นายจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าน่ะนี่ครับปืดเข้าไปประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ up ขึ้นไปนะครับนี่ร่างนี้เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับก็จะเป็น skill เออ skill กึ่งกึ่งรักษาหรืออะไรสักอย่างผมก็แบบจำไม่ได้แต่ว่าผมจำได้นะว่ามันใช้ยังไงนะครับอันนี้ก็ใช้กับจอมมารบูแหละทุกคนเอาแบบใช้ให้ร่างกระจายเลยอะไรประมาณนี้เปล่าวะอันนี้ก็เดาๆเหมือนกัน <laughs> นี่ครับโอ้โหเป็น skill ที่แบบเก่าแก่มากนะครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็น meta นะครับไอตัวเนี่ยคือมาเริ่มแรกเนี่ยมันน่าจะเป็นหกดาวตัวแรกๆนะครับผมแล้วก็เป็นตัวฟิวชั่นตัวแรกเลยนะฮะพอมันมาปุ๊บเนี่ยด้วยความที่วง เอ โอ อี มันใหญ่ครับทุกคนเนี่ยอันนี้คือถือว่าใหญ่แล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยนั่นแหละครับมันก็เลยได้เป็นตัว meta นะครับเมื่อก่อนเคยใช้เพื่อติดกระดานบอร์ดด้วยนะสำหรับตัวนี้โอเคเราก็จะทำการขายก่อนเลยราคามันไม่แพงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปวางตรงไหนก็ได้ซึ่งผมดูวงแล้วนะซึ่งมันก็ควรที่จะต้องอยู่ตรงนี้ซึ่งแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามาวางโกคูเบจิต้านะครับผมวางโกคูเบจิต้าให้ครบแปดตัวก่อนละกันเราจะได้เอาโกจิต้ามาวางให้ครบแปดตัวเช่นเดียวกันนะครับครบยังแปดตัวนี่แปดตัวแล้วแล้วก็เบจิต้ามาต่อนะครับแปดตัวอ่ะ เบจิต้าวางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสาเหตุที่เราจะต้องวางเบจิต้าโกคูแบบนี้ก่อนนะครับก็คือถ้าเกิดเราไปวางไอ้เบจิต้าแล้วก็อัพเบจิต้าจนตันเนี่ยแล้วเรารวมร่างเป็นโกจิต้านะครับเดี๋ยวเออเบจิต้าที่ถูกอัพไปเนี่ยมันจะมารวมร่างนะครับแล้วเราจะเสียตังค์ฟรีนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับนั่นก็คือการวางตัวพวกนี้ให้ครบก่อนนะครับนี่เราก็จะมาวางก่อนละกันนี่ครับฟิวชั่นเข้าไปแล้วก็อัพขึ้นไปก่อนละกันไหนอัพดูวงนี่ครับวงก็จะประมาณนี้โอ้พอดีวงเลยครับทุกคนอ่ะผมก็จะวางตรงนี้ละกันนะครับรวมกันไปเลยนี่ยาวๆนะครับนี่ฟิวชั่นกันมาเรื่อยๆครับทุกคนฟิวชั่นกันแบบไม่พักแล้วก็ฟิวชั่น <laughs> แล้วก็ฟิวชั่นเออโอ้ช่างแม่งพอโอเคละครับทุกคนในส่วนของเบจิโต้นะครับผมก็เอ้ยในส่วนของโกจิต้านะครับผมก็ทำการวางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยเรามาดูที่อุบุกันบ้างละกันนะครับซึ่งอุบุเนี่ยผมจะอัพตรงนี้เลยเหรอวะผมก็ไม่มั่นใจนะว่าอุบุเนี่ยมันแพงสักแค่ไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเอามาไว้ข้างหน้าก่อนละกันนะครับอุบุตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่มั้งนะครับแล้วก็มันจะได้ตีข้างหน้าด้วย skill แรกก็อลังการเหมือนที่เราเคยเห็นมาครับแล้วก็อัพขึ้นมานะครับผมเป็น skill ใหม่ซึ่งจะเป็นยังไงอุบุอ่าเป็น skill จ้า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 ของดราก้อนบอลนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าเป็น skill ที่โคตรเท่เลยนะครับอลังการจัดๆถ้าไปเทียบกับไอ้พวก skill จ้าๆของตัวอื่นนะฮะโอเคเราก็จะทำการอัพขึ้นไปอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมี skill ใหม่มีไหมโอ้โห skill ใหม่นะครับอยู่ที่โอ้เก้าแสนเลยเหรอเก้าแสนแต่ว่าวงของอุบุเนี่ยก็ประมาณนี้อย่างนั้นเหรอถ้างั้นผมว่าเราเอาอุบุมาไว้ข้างหลังหน่อยไหมแต่ว่าเอาอย่างนี้ผมจะอัพหนึ่งตัวตันเอาไว้ตีข้างหน้าแล้วกันนะครับนี่โอ้โหเป็น skill แบบ เอ อี ทรงกลวยเฉยครับทุกคนนี่เป็นคล้ายๆกับพลังคลื่นเต่านะหรือว่าเป็นใช่เลยเปล่าวะเออนี่น่าจะเป็นพลังคลื่นเต่าเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นลูกศิษย์ของโกคูได้ไงนะครับมันก็เลยใช้พลังคลื่นเต่าเป็นอันนี้ก็อาจจะไม่เฮ้ยจริงๆปรับลาดได้นะเว้ยปรับลาดไปเลยนี่ครับปรับลาดไปเลยแล้วกันโอ้โหแต่ว่าปรับลาดแบบนี้ไม่คุ้มครับทุกคนตัวนี้ยังไงก็ต้อง first ว่ะแต่ว่าด้วยความที่วงมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะทุกคนเนี่ยไม่ใช่สิไอไอวง เอ อี แบบทรงกลวยเนี่ยมันไม่ใหญ่นะเพราะฉะนั้นผมว่าผมอาจจะวางเรียงแบบนี้เว้ยเรียงให้มันเป็นแบบตีหน้าตีหลังอะไรประมาณนี้ทุกคนนี่ครับวางอีกสักตัวหนึ่งก็คงไม่เป็นไรนะนี่ครับเราก็จะวางแบบนี้ให้มันตีมาข้างหน้าได้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดมอนมันหลุดมาเนี่ยมันก็จะหันตีฝั่งนี้นะครับแล้วก็รับมืออีกฝั่งนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ skill นะครับแล้วก็ตัวต่อไปเฮ้ยมาดูที่โกเทนครูสกันหน่อยละกันครับทุกคนโกเทนคูสเนี่ยเพิ่งมานะครับ skill แรกของโกเทนคูสก็จะโอ้โหตัวอื่นแม่งนัวจัดเฮ้ย skill ใครวะเมื่อกี้ อ๋อ เป็นของอุบุนั่นเอง ของโกเทนคูก็คือไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะทุกคนเมื่อกี้นะครับผม โอ้โห ผมไม่น่าอัพอุบุเลยว่ะทุกคน แต่ว่าเราคงวางไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่า skill มันไปไกลแล้ว นี่ครับโกเทนคู skill ถัดไปจะเป็นปูด อ๋อผีน้อยครับทุกคนนี่เริ่มใช้ผีน้อยในการโจมตีแล้วก็ระเบิดครับโคตรเท่ครับโกเทนคูผีน้อยประมาณสี่ตัวนะครับผม แล้วก็อัพต่อขึ้นไปนะครับผม จากผีน้อยจะมี skill ใหม่ไหมนะฮะ เชี่ยผีน้อยโคตรเท่ครับ แล้วก็นี่ครับขั้น สองหมื่นห้าพัน นะครับผม เอ้ยสองแสนห้าพัน จะเป็น skill ยังไงครับ ยังมีผีน้อยอยู่ไหมโอ้มองไม่เห็น อ๋อไม่ใช่ผีน้อยแล้วครับ ทุกคนจะเป็น skill จ้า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 นะครับจะเป็นน่าเป็นจ้าจ้าแบบเอ่อ ulti นะครับผมจ้าจ้าแบบ ulti อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็โอ้ขั้นถัดไปเนี่ยนะครับสี่แสนแต่ว่า damage บวกหนึ่งล้าน อันนี้ถือว่าโหดนะครับแล้วก็อัพขึ้นไปเลยละกันนี่วางลงไปนะฮะเรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหแต่ว่าทุกคนครับตอนนี้นะฮะด้วย concept ที่เราเนี่ยเป็นทีมฟิวชั่นนะครับผมก็อยากที่จะอัพตัวฟิวชั่นเนี่ยให้ตันหมดก่อนนะครับเราค่อยมาวางแบบถ้ามันเหลือจริงๆนะทุกคนเราค่อยมาวางเบจิต้าอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเออเบจิโต้วงเท่านี้ damage เก้าวิหรอถ้ามาเทียบกับโกเทนคูด damage แปดวิแต่ว่าราคาโอ้โหราคาถูกกว่ากันมากเลยเพราะว่าถูกกว่ากันครึ่งๆอ่ะทุกคนอืมผมว่าผมอาจจะต้องวางเป็นโกเทนคูสก่อนไม่ดีกว่าเอาเป็นว่าผมวางเป็นโกจิต้าเลยแล้วกันให้เกียรติคุณพ่อนะครับทุกคนเออเราก็ทำการอัพให้มันตันไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่วางไปเลยเฮ้ยแล้วถ้ามันยังไม่ได้ใช้ skill นะครับมันยังไม่แปลงร่างนะเว้ยมันยังไม่เบ่งพลังอ่ะทุกคนตอนนี้เห็นปะมันแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าก็จริงแต่มันไม่เบ่งพลังนะโอเคครับแล้วตอนนี้นะครับโกจิต้าเอ้ยเบจิโต้ของผมนะครับก็วางตันไปแล้วสามตัวนะตอนนี้เราก็รอตังก่อนนะครับทุกคนไม่มีอะไรที่เราจะต้องดูอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าเราต้องเก็บตังก่อนนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยว skip ไปช่วงที่แบบเรามีตังหรือว่าตึงๆตอนที่รับมือมอนเลยละกันนะครับทุกคนโอเคไปเลยไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับ wave หกสิบแปดนะครับเราก็เก็บตังค์ได้เยอะพอสมควรนะครับผมก็จะมาทำการอัพเบจิโต้เลยละกันนะครับทุกคนเพราะว่าเรามีตังค์เยอะแล้วนะฮะผมว่าน่าจะอัพตันได้หมดทุกตัวแล้วนะครับตอนนี้นี่เราก็วางลงไปเลยละกันนี่ พี่บอลแล้วไอ้ดูพี่บอลแล้วพี่บอกเลยว่าพี่บอลแล้วอัพตันนะครับผมแปดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ปัญหาต่อไปเนี่ยนะครับผมผมจะวางใครดีว่าผมว่าน่าจะต้องเป็นโกเทนคูสแล้วล่ะครับแต่ว่าโกเทนคูสกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยผมมองไม่เห็นโกเทนคูสของผมเองเลยนะครับตอนนี้แต่ผมคิดว่าผมว่าน่าจะต้องเอาโกเทนคูสมาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าวงมันน่าจะพอดีนะครับไหนลองอัพขึ้นมาดูซิว่าเป็นยังไงนี่ไงพอดีจริงด้วยนะครับเราก็จะเน้นที่วงนี้นะครับเพราะว่าวงนี้เนี่ยมันคุ้มที่สุดในการโจมตีมอนนะครับผมแล้วเราก็จะเอ่ออัพไปเรื่อยๆแล้วกันให้ครบแปดตัวแต่ตอนนี้นะครับรอตังอีกสักแป๊บนะครับผม wave เจ็ดสิบสองเนี่ยก็น่าจะยังไม่ได้ตึงอะไรมากมาย เพราะว่าตัวเราเนี่ยตัวละสองล้าน damage แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการปิดเอฟเฟกต์เลยแล้วกันครับทุกคนเราจะได้มองเห็นมอนนะเพราะว่าถ้าเปิดเอฟเฟกต์เนี่ยมันสวยก็จริงครับแต่ว่าเรามองไม่เห็นมอนไงทำไงนะทุกคนไปกันครับโอเคละครับทุกคนที่ wave เจ็ดสิบห้านะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มที่จะตึงแล้วนะครับเพราะว่ามอนเนี่ยมันเดินผ่านเรามาได้นะครับทุกคนโอ้โหนี่เราก็ต้องเร่งรีบในการวางโกเทนคูสลงไปก่อนจะได้ช่วยกันตีนะครับเพราะว่า damage จากโกเทนคูสเนี่ยก็เป็นล้านเลยนะครับเฮ้โอ้โห เจ็ดสิบหกแล้วนะครับแต่ผมว่านะการที่จะไปถึง แปดสิบเนี่ยน่าจะยากเว้ยทุกคนแล้วทุกคนก็จะบอกว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่จะบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่วางเบจิต้านะครับก็อย่าลืมนะครับว่าทีมนี้เนี่ยมันคือทีมฟิวชั่นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเบจิต้าจะมาก็ต้องมาหลังทีมฟิวชั่นนะครับผมก็ลืมไปนะครับผมก็ดันไปเดาที่แปดสิบกว่า wave นะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับแปดสิบแปด wave มั้งเอ้ยแปดสิบหกอ่ะผมทายไว้เริ่มแรกนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเห็นผมเห็นเลขประมาณเจ็ดสิบเก้าโดยประมาณนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมนะครับก็คือเนี่ยจะน่าจะประมาณอะไรเออ <laughs> ก็คือประมาณเอ่อเจ็ดสิบเก้านะครับตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดและไอ้เชี่ยเจ็ดสิบแปดก็ยังแย่เลยตอนนี้ <laughs> ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยโอ้โหแล้วตอนนี้ทั้งตัวโคนทั้งตัวธรรมดาแม่งวิ่งไปหมดแล้วอุ้ยแต่ว่าตัวโคนแตกง่ายโชคดีครับแล้วก็โกเทนคูตัวถัดไปกำลังจะมานี่มาแล้วแล้วก็เออเบจิต้าเอ้ยเบจิโต้มึงต้องจัดการให้ได้ ถ้าเบจิโต้จัดการไม่ได้เราซวยแน่ทุกคนนี่เฮ้ยเฮียเกือบไปเฮ้ยนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยกูถามจริงมันต้องตีฝั่งนี้โอ้ เสียวจัดครับเจ็ดสิบเก้าแหละดูทรงแล้วนะครับผม จัดการตัวนี้ได้หัวเจ็ดสิบเก้าเอาจัดการดิเฮ้ยเออโอเค เอออุ้ยเออได้ลุ้นได้ลุ้นโอเคครับเจ็ดสิบเก้าเฮ้ยแล้วมีลุ้นแปดสิบด้วยทุกคนเอ้าเพราะว่ามอนไม่กลับมาเริ่มใหม่ครับเอ้าเฮ้ยฝั่งนี้จัดการได้ครับแล้วก็ผมรีบในการวางโกเทนคูสตัวต่อไปจะได้รีบในการช่วยกันจัดการนะครับทุกคนนี่เล็กๆน้อยๆแปดแสนก็ยังดีเอาวะเฮ้ยแปดสิบเฉยครับทุกคนเอ้านี่มึงไม่กะจะให้กูทายถูกอะไรสักอย่างเลยเหรอวะเนี่ยทีแรกก็ทายไว้แปดสิบหกนะครับแล้วก็มาดูจริงคิดว่าเจ็ดสิบเก้าแล้วพอมาดูจริงผมว่าแปดสิบแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วกูว่าอาจจะแปดสิบเอ็ดด้วยครับทุกคนตอนนี้เพราะว่ามันเคลียร์มอนได้เฉยเอ้ามึงเคลียร์มอนได้ไงเนี่ยเอ้างงเลยครับทุกคนจังหวะนี้กลับมาเริ่มใหม่ที่ตรงนี้เฉยเอ้าหรือว่าอยู่ดีๆจับพลัดจับผลูจะไปแปดสิบหก <laughs> อันนี้คืองงเลยนะเว้ย แต่ว่าคงไม่แล้วแหละครับเพราะว่าหลัง wave เจ็ดสิบเก้าออกมาเนี่ยคือมอนมันจะวิ่งติดกันนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์มอนได้แน่นอนนะครับเราก็อาจจะได้แค่ยื้อไปเรื่อยๆซึ่งการยื้อไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยภาพในหัวก็เห็นมาอีกแล้วครับนิมิตมันบอกว่าแปดสิบเอ็ดนะครับ เห็นในหัวเป็นเลขแปดสิบเอ็ดนี่ไงสคริปต์มาแล้วครับทุกคนโอ้โหมันไม่ให้เราลุ้นนี่เรียบร้อย ไม่น่าจะได้แล้วตอนนี้อ่ะเรียบร้อยออกวงเรียบร้อยครับแปดสิบเอ็ด อาร์ ไอ พี โอเคแล้วครับทุกคนวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมรวมตัวฟิวชั่นของเรานะครับก็ไปได้เจ็ดสิบเอ้ยแปดสิบเอ็ดเฉยนะครับยังงง <laughs> แต่ว่าถ้าเอาเริ่มแรกจริงๆเนี่ยผมก็ทายผิดไปตั้งห้า wave เลยนะฮะเพราะว่าผมทายเผื่อเบจิต้าแต่ก็ลืมไปเดี๋ยวไม่ตรงคอนเซปต์นะครับถ้าเราไม่วางตัวแบบนั้นนะฮะโอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับทีมฟิวชั่นนะครับผมเออก็จำได้ว่ามีน้องเคยขอเข้ามาแล้ววันนี้พี่ก็จัดให้แล้วหวังว่าน้องจะดูนะฮะ <laughs> โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อยากดูทีมไหนเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกันอีกเช่นเคยครับทุกคนไปกัน